มาครับ มื้อนี้มากินต้มไก่บ้านครับ พ่อกับแม่เพิ่นมาฮอดพอดีเลย กับแจ่วปลาแดกตอนนี้นี่ ต้ม ตำบักหุ่ง ฝีมือเมียคือเก่า เจ๊ก้อย อันดับแรกขอกินตำบักหุ่งก่อน
กำลังสิบอก อันนี้นิสัย
อันดับแรกขอกินก่อน
คนปาก
บ่มีผักแก้มบ่ อื้อหือ น่ะ เปื่อยยุ่ย
เอ้า ไอ้ตันคือบ่มีอัน
ฮ้อนอายยังบ่
ฮ้อนนักเอ้า
อื้อหือ เปื่อยยุ่ย
เอาโทรศัพท์มาถ่ายที่สินกิน
เปื่อยยุ่ย ฮ้อน
ไปเอาข้าวนี่ออก ออก ออกพุ่นน่ะ กินไปแซ่บๆ อะไรไม่กินมาพ่อให้เบิ่งบัดกิน
บัง
มันยังคนบ่มีแนวนั่งบ่เฒ่าต้องกินด้วยกัน
พ่อเอาไหน ตาน ตาน ตักให้พ่อเนี่ยนะ
ตำหุ่งนะ ตำหุ่ง
มันสิแขนพอหน้าไปแห้งหรอกว่า
สด